โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้กลับมาเป็นตำรวจอีกครั้งครับผม <laughs> เกมจำลองการเป็นตำรวจครับผมนี่ตรวจหารถตรวจหาสิ่งของผิดกฎหมายนะครับผมไม่ให้รถเข้าเมืองได้เนาะ ก็จำกัดครับผมเราก็ต้องมาอ่านเกมนี้เป็นภาษาไทยครับผม ต้องสงสัยรถสีเหลือง ตำแหน่งห้องโดยสารอีกคนก็ เป็น ไม่รู้ว่ารถสีอะไรครับผม แต่เป็นทะเบียน เก้าเก้า เอส อ่ะเรามาดูกัน ว่ามันคือคันไหนกันแน่ผมว่าคันหลังแน่นอน <laughs> คันใหญ่ๆแบบนี้ชอบขนยามาครับ เหลืองๆไอ้คันนี้หรือเปล่าวะ อ่าดูเหมือนว่าเราจะต้องมีผู้ต้องสงสัยครับผม ตามข้อมูล เราขอแอบขนของเถื่อนและต้องซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งภายในรถผู้โดยสารของเขาครับผม อ่ากรุณาออกมาจากรถก่อนครับ เอกสารมาแล้วก็คนก็ต้องออกมาด้วยครับ <laughs> ต้องมีเครื่องมือบางอย่างครับผมลองไปเอาเครื่องมือมาก่อน ไหนว่าเครื่องมือ เครื่องมือ อ่ะ ตอนแรกต้องมีเครื่องมือบางอย่างสำหรับการทำงานอ๋อ มีด มีดกรีดที่เบาะครับผม ดูซิว่าคันนี้มี ของเถื่อนจริงไหมครับผม ดูกันว่า กรีดเบาะไหน เบาะที่นั่งตรงนี้เหรอ กรีดไงวะนี่มันตัดเลยนี่หว่า นี่เป็นเบาะนี้ นี่ไง เจอแล้วครับผม เจอยาในรถเฮ้ยหายอ๋อคนอยู่ไหน เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ไงเจอยาเสพติดครับผม พกโคเคนมาครับหาอีกครับผมตอนนี้ยังไม่หมด อยู่นี่หรือเปล่าอันนี้เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อาวุธปืนครับผม มีทั้งระเบิดมีทั้งกระสุนโอ้โห มันพกอะไรมาวะเนี่ย โอ้ยหยิบมาก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่หมดมาดูเบาะหลัง เจาะเข้าไปเจาะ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  เหมือนจะไม่มีเฮ้ยโดนฟันโดนครับผม เจอตังครับโอ้โห แอบซ่อนตังใต้เบาะครับผมโหตัง ตังนี้เยอะมากครับผม ฟันออกมาโอเคเจอเงินปลอมครับ ไอ้นี่พกเงินปลอมมาครับ จังหวะนี้ ต้องจับเข้าคุกครับพกเงินปลอม <laughs> โอ้ มีเงินปลอมไว้ครอบครองครับ นี่ต้องแบ่งผมสักปอนละสักปึกแล้วครับผม หมดยังยังไม่หมดจออีก อยู่ไหน หมดยัง เฮ้ยมีด มีดเราจะพังนี่หว่าผมลืมไป หืม ดูข้างบนดิ มีอีกไหมเนี่ย อืม มีเก๋รถอะไรเนี่ย เงินปลอม เงินปลอมพกไว้ข้างใต้ด้วยครับผม เปิดมา โอ้โห เงินปลอมอีกรอบครับ ไอ้มึงพกอะไรมาเนี่ย โอ้ มันกล้าเข้าด่านได้ไงเนี่ย โอ้ หยิบมา มีอะไรอีก มีอีกไหม ว่าใต้ห้องเครื่องรถมันต้องมีอะไรแน่ๆครับ นี่ข้างในเคลียร์ เปิด ฟันได้ไหม อุ้ย เฮ้ย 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 ส่องไฟก่อน ห้องเครื่องไม่น่ามีอะไรนะ โอเค ซ่อนอะไรไว้บนหลังคาเปล่าเนี่ย กันชนไม่มีครับ รถคันนี้ กระจกแตกด้วย กันชนไม่มี รถคันนี้กระจกแตก ตรงกัน เปลี่ยนรถ เออ ยังไม่ ยังไม่หมด หมายเลขเดินทาง หมายเลขเดินทางมาเช็ค หมายเลขเดินทางก็ไม่ตรงกันครับผม หมายเลขเดินทาง ก็มี อะไรวะ กระจกแตก กระจกแตกหนึ่ง ไม่มี ตัวถังรถ P ทะเบียนตรงนะเนี่ย พี แอล เอช หนึ่งสองเจ็ด สี่ แอล ที ทะเบียนตรง รถน้ำหนักรถเมื่อกี้แม่งเกินด้วย เพราะมันมียาข้างใน ตอนนี้เราออกมาละ กระจกเรายังวะ ข้อจำกัดการเข้า อ๋อ ลืมดูรูปถ่ายตรง รูปถ่ายหน้าตรง ตรงคน โอเค ตอนนี้ไม่อนุมัติครับผม อนุมัติไม่ได้ครับ ต้องจับ จับกุมครับผม นี่โดนจับ อืม ใส่กุญแจมือเลยครับ โอเค อยู่ในห้องขังนะครับผม ทำหน้าซีดเลยครับ จังหวะนี้ <laughs> โดนจับทำหน้าซีดเลย นี่คือโกดังของคุณ คุณสามารถเก็บของเถื่อนหรือเครื่องมืออื่นได้ครับผม ห้องขังครับ นี่ ไม่มีใครมาเยี่ยมหรอก ผมว่าโจรมันออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ <laughs> โอ้โห ไม่มีการไขกุญแจอะไรเลย เฮ้ย ตกใจหมดโถ่ย อีไม่แน่สักวันคุณอาจได้อัปเกรดไปนะผมเราอาจจะได้ อัปเกรดห้องขังนี้ เดี๋ยวเราไปไว้ไหนวะเนี่ยโกดังอ๋อใส่ไว้นี่เหรอ แท็บ ไหนต่อ อ๋อทดสอบที่เก็บของ ไงต้องลากมาใส่ครับ ทั้งหมดเลย โอเคอยู่ในนี้ของกลางอยู่ในนี้ครับผมปิด ก็ไปทำงานต่อได้ครับ พูดคุยดิ เป็นไร ขังไว้ครับขังไว้ก่อน โอเคจะบอกให้เพื่อนรอเก็บรถครับผม สวัสดี มาซิโม กรุณาเอ้ยพลตำรวจ กรุณาจัดการเรื่องรถด้วยนะครับ โอเค โอ้จัดการเรียบร้อยครับผม ก็มีอุปกรณ์อื่นๆ ที่ให้เราลอง ไม่ว่าจะเป็นขวานน้ำแข็ง แฉลง ซ่อมโกยฟางเอามาทำไมวะ อ๋อ สามารถเอาไปเจาะของแข็งก็ได้ครับผม โอเคตอนนี้ปล่อยรถเข้ามา คันใหญ่แบบนี้น้ำหนักเกินหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าน้ำหนักมันต้องเกินแน่ๆครับ เซตน้ำหนักใหม่ สามพันสี่ร้อย สวัสดีครับขอเอกสารหน่อยครับ เฮ้ยมึงยื่นให้ใครวะ นี่ กรุณาลงมาจากรถด้วยโอเค เดินห่างๆรถครับ อันนี้ไฟหน้าแตก ทะเบียน ที ดับเบิลยู โอ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง คิว ที โอเค ชื่อตรงกันหนังสือเดินทาง วันหมดอายุ ตุลาคมพามีนาเมษาพฤษภา ยังไม่ถึงกันยาครับ โอ้โหโอเคน้ำหนักไม่เกินนะ ที่แน่ๆไฟแตก ไฟแตกครับ ตกข้างไม่แตก เอ เดี๋ยวนะ ผมขอไปดู list ก่อน list ที่ต้องสงสัย กาดัสอลิกาดัสอันนี้ชื่ออะไรวะอ๋อไม่ใช่คนละคนหรอ โอเค เลขทะเบียน เก้า เอส เก้าเก้า เอส นี้ไม่ใช่ อ้าวกระจกแตก มีกระจกแตกหนึ่งครับ ดูห้องเครื่องดิ ปึ๊บ ใช้ซองดีๆครับ เผื่อมันซ่อน ถังน้ำมันไหม น้ำมันจับ ยืดออกไงวะดูไงวะ เจาะเหรอ บึ้ม เปิดท้าย ไม่มีอะไรเนาะ บ่อรถแปลกๆว่ะ เดี๋ยวเด้ลิงเด้ เออ ขอปาดบ่อดูนี่ รถที่ถูกอ้าว อยู่ๆไปปาดบ่อเขา โดนหักสิครับ มันไม่มีตัวถังหรือตัวถังมันหายวะเนี่ย อ๋อตัวถังหาย นี่เอาคืนไปครับ ตัวถังรถหาย ดูหน้าคนดิตรงกันไหมตรง โอเคนี่ไปได้แหละ ขับไปขึ้นรถครับขอเช็คใต้รถก่อน อ๋อไฟท้ายข้างหลังแตก ท้ายแตกอีกหนึ่ง แอบซ่อนอะไรไว้ไหน คานได้ไหมวะ โอเค สอบเรียบร้อย ไปได้มีโดนด่าไหมเนี่ย พิสต้าแปลว่าอะไรวะ ต่อมา โอเค กระจกแตกเลย โอเคสวัสดี ทะเบียนเก้าเก้า ใช่คันนี้นะ เอกสารหน่อยครับ ฝ่าย ซี บี สกุลตรงกัน โอเคโอเคครบ กระจกแตกหนึ่ง มีกระจกแตก ข้างในมีอะไรนะ กระจกแตกสอง มีป้ายทะเบียนต้องติดหน้าหลังไม่ใช่หรอวะ มีทะเบียนไหมเนี่ย อืม กดดูน้ำหนักเกินไหมเนี่ยพันสี่ร้อย โอเคไม่เกิน ได้ เดี๋ยวก่อนจะไปได้ผมยังไม่เช็คในรถ ลงไปดิ โอเค เครื่องเช็คแล้วนะ ใช้ได้ครับ อนุมัติ ขอบคุณมาก thank you bye bye อ้อยโอ้ยควันดำด้วย โอ้ควันดำประเทศไทยจับอ้าว ทำไมวะ งงคันนี้ อันนี้กี่กิโลแล้วพันสองร้อย เอาดูเอกสารหน่อย ป้ายทะเบียนไม่มี ไฟท้าย อืม โอเค ดูดิ เจ ไอ อาร์ สองหกเก้า เอ็น บี หมายเลขเดินทางเช็ค หมายเลขเดินทางไม่ตรงกันครับ อืม เลขเดินทางไม่ตรง มียางแบน มีกระจกแตก โอเค ใบเดินทาง ใบเดินทางหมดอายุอีก เนี่ยวะ มันหมดอายุ กระจกแตกหนึ่ง ตัวถังรถหาย ถังรถหาย เครื่องยนต์มีไหมเนี่ย โอเค ร้อย ตรงนี้ไม่มีอะไร ปิดไป เดินลงมาจากรถหน่อย ไอ้หน้ามันตรงกันไหมเนี่ย โอเคตรง ปึ๊บ อะไรในเจรถไม่มี ไปก็ติดเนาะ สี่คูณสี่ประเภทรถ ประเภทรถไม่บอก จะได้ไหม เกียรตรวจ เฮ้ยไม่ได้ มันหมดอายุ มันหมดอายุไปไม่ได้ โอ้ไม่ ฉันต้องตาบอดแน่ๆเอาปิดให้ ปิดให้ เฮ้ยขับดีๆดิ ทะเบียนมันอะไรวะ คันนี้แน่ๆเลย เก้าเก้า เอส เนี่ย ดูดิ นั่นไงคันนี้แหละ ไม่ต้องตรวจหรอก เฮ้ย จอด อย่างเร็วครับ ออกมาจากรถครับ ปิดประตูด้วย เอกสารมาดู รู้รู้รู้ มันบอกว่ารถคันนี้มีอะไร อยู่ยางรถ โอเค อยู่ในยางรถใช่ไหม ในนี้ใช่ไหม เจาะ ตรงไหนมันเข้าไปไม่ได้ เช็คด้วยชื่อตรงกันเพจรถสี่คูณสี่ได้ไงทะเบียน เอฟ พี เอ็ม เก้า สี่ เก้า เก้า เอช โอเคตรง ไม่สำหรับปั๊บตรงกันไหมตรงเลขหนังสือเดินทาง ตรง หมดอายุ โอเคบัตรไม่หมดอายุครับ แต่คนพกยาเสพติดใช่ไหม ต้องมีเจรถเจรถไปไหนไม่มีเจรถได้ไง กดปิดไฟด้วย โอเค เขาบอกว่า มันซ่อนอยู่ในยางรถ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร เราเข้าไปดูไม่ได้ครับผมคันนี้ ซ่อนในยางรถเหรอ ทำไงมันเข้าไปในรถไม่ได้ มันซ่อนในยางไหนวะเนี่ยทางนี้เหรอ โอเค ขอโทษที่ไม่ใช่ฉันมีบางอย่างได้โปรดรับเงินนั้นไป ไม่เอาครับ เจาะยางเดียวรู้ผล นะ พบของเถื่อนที่อยู่ในล้อรถครับตอนนี้ โอ้เอาไปซ่อนไว้อะไรในล้อปะ ยาสูบเนี่ยนะซ่อนไว้ในล้อรถโอ้โห มันขับยังไงวะ มันทั้งทั้งสี่ล้อเลยหรือเปล่านะโอ้โหพบโคเคนอีก มายัง ไม่ต้องขับมึงละ อยู่นอนคุกนี่แหละปล่อยไปดิ พบยาเสพติด เคโคเคนหายไปไหนนึง เดี๋ยวเมื่อกี้มันหายไปไหน เมื่อกี้มันหยิบอะไรไปวะ เห็นแวบๆ กิจกรรมถูกจับโอเคนั่งติ๋ม นั่งหน้าหงอยกันเลยพวกมึง ปิดไป ผมน้ำหน้าครับ เออประตูตีหน้าตัวเองโอ้โหของอะไรเยอะแยะวะ เดี๋ยวเอาของมาเก็บไว้ครับผม กลาง ประตู ใช้ไม่ได้เราไม่ใช่ผู้จัดการครับ โอ้พัดลมปิดเปลืองไฟครับ ปิดตู้ อันนี้น่าจะหมดละ ปิด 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 หนังสือเดินทางของเขาอยู่กับเราครับ ช่วยเก็บกวาดรถหน่อย นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้คุณสามารถพักผ่อนได้แล้วครับผมเราสามารถไปนอนได้แล้วตอนนี้ครับ โอเค มาดู นี่ จะสอบไม่ถูกต้องการดูแลด้านหน้าอ่าลืมครับลืม ลืมปิดฝากระโปรงรถให้มั้งเนี่ย โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม วันนี้ การตรวจรถไปสี่คันครับ อ่า <laughs> โอเคผมถ้าใครชอบคลิปเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยผมแล้วเจอกันใหม่ครับผม กับเกมการจำลองการเป็นตำรวจนะครับ เอาละแล้วเจอกัน